10 ใบถึง 12 ใบเนี่ยก็สามารถ ทำเป็นน้ำใบย่านางได้แล้วไม่ต้องใช้เยอะนะครับผม ท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube ช่องนี้ แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ รับรองไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราอย่างแน่นอน สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็ ผม ก็ได้มีโอกาสทำคลิปเกี่ยวกับ พวกสมุนไพรนะครับ ก็ โดยเฉพาะ สมุนไพรย่านางเนี่ยแล้วก็นำมาทำเป็นเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็มีสรรพคุณในการรักษาหรือว่าป้องกันโรคต่างๆเนี่ยแล้วก็เกิดมีความสับสนครับ ซึ่งตอนเนี้ยอย่างผมกำลัง อยู่ในสวนตอนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะรกนิดนึงนะครับ คือ ตอนที่ผมเก็บใบย่านางเนี่ยนะครับ ก็จะมีพืชอยู่ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งลักษณะเนี่ยคล้ายกับใบย่านางเลย ซึ่งที่พืชชนิดนี้ก็คือต้น เขาเรียกว่ารางจืดนะครับ ก็มีสรรพคุณทางยาเช่นกัน แต่ว่าคนละชนิดกันนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะลอง ให้ชมเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมอย่างผมเดินเข้ามานี้นะครับ ก็ ครับที่เห็นอยู่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ นี่นะครับ ลักษณะของใบนะครับ เรียวยาวอย่างนี้นะครับผม แล้วก็จะมีก้านใบนะครับ มีเป็นเถาลักษณะเป็นเถาเลื้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดู ครับ อันนี้คือต้นย่านางนะครับ ที่เราเอาไปทำเป็นเครื่องดื่มเป็นน้ำใบย่านางกันนี่แหละครับผม นี่นะครับใบย่านาง ลักษณะของใบเนี่ยจะเป็นใบแบบ ปลายเรียวแหลมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะของใบเนี่ยจะบางนะครับผม สังเกตได้ง่ายๆ แล้ว แค่ ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลย ใกล้ๆกันเลย เดี๋ยวผมจะลองพาไปดูนะครับผม ใกล้ๆกันเลยอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวขึ้นมา นี่นะครับผม ลักษณะเป็นเถาคล้ายกันนะครับ เป็นเถาคล้ายกันเลย แล้วก็มีใบเรียวแหลมยาวเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับคือ ใบรางจืดนะครับ ซึ่งสรรพคุณทางยาก็ มีมากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ยผมอาจจะเอาเรื่องราวของใบรางจืดเนี่ยเอามา ให้ท่านได้ชมกันนะครับผม ซึ่งใบรางจืดเนี่ยเราสังเกตดีๆนะครับ ใบเนี่ยจะมีความอ่อนนะครับ ความอ่อนแล้วก็ ปลายใบเนี่ย นะครับ รู้สึกขอบใบเนี่ยจะเป็นรอยหยักนะครับ เป็นหยักเล็กๆนะครับผม เป็นหยักเล็กๆ แล้วก็ใบเนี่ยเมื่อสัมผัสแล้วเนี่ยจะมีความนุ่มนะครับ ใบเนี่ยจะมีสัมผัสแล้วจะมีความนุ่ม นะครับ ส่วนเถาลักษณะของเถาเนี่ยจะมีความคล้ายกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ท่านได้ชม เต็มๆครับ นี่แหละครับเป็นพืชที่ขึ้นอยู่ใกล้กันเลยนะครับซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะสับสนนะครับ แล้วก็ไปเก็บมานะครับไปทำน้ำสมุนไพรใบย่านางแล้วก็อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราต้องการนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ต้นย่านางอีกหนึ่งรอบ ทางนี้ก็ได้ครับทางนี้ทางนี้ก็มีนะครับผม ค่อนข้างจะรกนิดนึงนะครับนี่นะครับมันก็จะ เป็นเถาเลื้อยนะครับใบของย่านางเนี่ยรู้สึกว่าจะแข็งกรอบนะครับเนี่ยครับเนี่ย ลักษณะเป็นใบแข็งๆนะครับ แล้วก็ใบไม่ใหญ่มากนะครับยกเว้นว่า บริเวณที่ปลูกเนี่ยจะมีความอุดมสมบูรณ์มากๆใบก็จะใหญ่ขึ้นแต่ปกติแล้วนะครับ ใบของย่านางเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ เวลาเราใช้ไปทำเครื่องดื่มเนี่ยก็นี่แหละครับเราก็เด็ดเอาไว้เฉพาะส่วนของ ใบนะครับเด็ดไปเฉพาะใบเลยครับก็ถ้าเกิดว่าใช้ไม่มากเนี่ยก็ประมาณ10 ใบถึง12 ใบเนี่ยก็สามารถ ทำเป็นน้ำใบย่านางได้แล้วไม่ต้องใช้เยอะนะครับผมส่วนใครที่ ต้องการนำมาปลูกไว้นะครับก็ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับก็นำมาปลูกไว้ช่วงนี้ก็จะเจริญงอกงามดีนะครับไม่ต้องรดน้ำมากนะครับผม ครับ นี่นะครับก็ เพื่อป้องกันบางท่านสับสนนะครับแล้วก็ไปเก็บมาแล้วก็ อาจจะ ไม่แน่ใจว่าได้เป็นใบย่านางหรือเปล่านะครับนี่นะครับนี่คือใบย่านางเลยนะครับผม นะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อยู่ในขณะนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็โอกาสหน้านะครับมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจก็เดี๋ยว ผมจะทำคลิป ใหม่ๆมาให้ท่านได้ชมเรื่อยๆนะครับผม ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ